สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมซูโม่ L วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Hero Tycoon ใช่เปล่าวะไม่รู้ ไม่รู้เน็ต ping มากเลย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอรีเกมบันทึกก่อน เอาละครับผมก็ทำการรีเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะเน็ตไม่ดี ตอนนี้ผมก็จะมากลับพื้นที่เดิม แล้ววิ่งเข้าไปกันเลย ทำเสียงเข้มเพื่อ ก็คนดูทุกคนอยากจะให้ผมเล่นแมปอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใครคนดูมึง <laughs> กูส้นตีนชิบหาย หยอกนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็เป็นการแกล้งเล่นนะครับผมพูดเล่นนะครับอย่าอะไรกันเลย ผมพูดเล่นเพื่อให้คลิปมันมีสีสัน โอ้ไม่ได้วะตังค์ไปเท่าไหร่วะเนี่ย ดูได้จากเงินตรงนี้ป่าวะอ๋อสามารถดูได้จากเงินตรงนี้ เนี่ยเห็นปะเห็นเงินสามสิบว่านั่นแหละ ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ผมบอกไว้หลายคลิปแล้วว่าผมเล่นในโทรศัพท์ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปด้วยนะครับ H นี่คือภาพในโทรศัพท์สุด เอช ดี ของผมนะครับ โคตรพูดอะไรเลอะเทอะว่ะเออเล่นปกติเลยแหละแล้วเกมนี้ก็เป็นแบบเกม tycoon ก็อย่างที่บอกครับผมชอบเล่นแบบไทยเกี่ยวกับ tycoon ก็แบบชอบให้เริ่มจากหนึ่งไปถึงร้อย นี่แหละผมชอบเล่นแบบแนวนี้ อืม หล่อไหมล่ะทุกคน ก็ที่ผมเปลี่ยนชื่อเออผมจะมาบอกคลิปนี้แหละก็ที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องชื่อช่องไปก็เหลือน้องเลิฟเหลือซูโม่อะไรนี้ ก็เพราะมันหายากไงแต่พอผมผมชื่อ L ไงผม เป็นซูโม่ L ผมก็แบบได้ก็เข้าดีผมก็ใช้ชื่อช่องนี้ไปนานๆเลย ก็ใช้ไปนานๆ ตังค์มีเท่าไหร่ห้าร้อยเองโอ้ มีเท่าไหร่โอ้สองพันห้า ให้ ให้พ่อเก็บ ไม่ ไม่รู้ไก่ ไทคูนนี้ก็ถือว่าต้องใช้ฝีมืออยู่ระดับหนึ่ง เห็นป่ะเห็นโทรศัพท์เมื่อกี้ป่ะเป็นกำลังตั้งกล้องก่อน มาแล้วมาแล้ว เหยียบมาแล้วปุ๊บ กล้องเงินมันก็ใช้ไม่ได้มากเลยนะครับทุกคน ก็เหยียบสร้างไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆไม่มีอะไร เฮ้ยไอ้หน้าตูดที่ไหนมึงเล่นนะมึงเจอกูแน่มึงเจอกูไอ้ไก่มึงเจอกูแน่ ให้บอกว่ากำลังคราฟเงินอยู่ เฮ้ยสามารถปลดล็อกอะไรแล้วได้นี่หว่า ปลดล็อก จึ๊บ easy easy
Easy.
เดี๋ยว สี่ เฮ้ยสามารถปลดล็อกอาวุธได้แล้ว เพื่อ สไปเดอร์ อย่าฆ่าโอ้ยไก่ เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดีมึง มีคนดูเยอะ โทษนะครับทุกคนที่ผมพูดคำหยาบไปเมื่อกี้ ผมมันหลุด ไปเลย ปุ๊บกระโดดกระโดด เฮ้ยกูไปทำไทคูนกูดีกว่า เงินได้เท่าไหร่วะ อะไรลงมาวะนะ ว่าซ่าน ไปสุ่มเงินก่อนว่าซ่าน โอ้งั้นแบบนี้ถือว่าสนุกนะครับเพราะมันเป็นแบบพวกไทคูนไงผมชอบอะไรที่มันแบบเหมือนไทคูนไทคูนอะ เฮ้ยได้อะไร ว้าว easy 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 ทำไม quest หมดเงินอะไรเงี้ยอ้าว เน็ต ไอเวนเน็ต เห็นแล้ววะน่ะเฮ้ยใครมาบ้าน กู แกไม่ได้ อุ้ยอย่าบอกกูได้แบ็คแมน ตัวที่ผมชอบมากเลยนะเนี่ยแบ็คแมนผมชอบแบ็คแมนมาก เคยดูแบ็คแมนปะทะ ซูเปอร์แมนไหมครับตอนนั้นผมเชียร์แบ็คแมน ก็เป็นหนังที่นานแล้วตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลย ได้กี่บาทได้กี่บาทว้าวว้าวโอ้ว้าว มึงไม่ต้องตื้อตื้อเลยจะตื้อตื้อทำไม โอ้ใครยิงกู รู้จักเปล่าพี่อยากเป็นแบ็คแมน แตกไปดิ เจอแน่ ไอ แตก ข้าน่ะจะได้เป็นอ้าวคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงอยากมีปัญหาเกี่ยวกับผมหรอครับ จะฆ่าคุณทิ้งซะ เฮ้ยฆ่ามันดิวะมันจะฆ่ากู ฆ่ามัน เออแตก แตกไปซะไอ้ไก่ เฮ้ยเนี่ยบอกว่าอย่าพูดคำหยาบ เฮ้ย เจ็บ เฮ้ยคนผู้หญิงมึงมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยมึงมาได้ไงวะ ทั้งที่รั้วกูก็น่าจะแน่นแล้วนะ มาได้ไง ปั๊ม มีเท่าไหร่แม่งใช้เท่าไหร่โอ้โหไอ้เหี้ยแย่เลย ในคลิปนี้มีเป็น part ที่สองว่ะ ทุกคนครับคลิปนี้ผมขอไลค์ให้ถึงห้าไลค์ได้ไหมครับถ้าให้ได้ถึงผมจะดีใจมากมากมากเลยครับทุกคน แต่ผมดูท่าแล้วต้องมีภาคสองนะครับสำหรับเล่นแบบนี้ เพราะอีกอย่างนั่นก็คือ กูไม่มีตังค์ จะเติมแบบบ้านรวยไม่ได้ บ้านรวยไม่ได้ป่านนี้เสร็จไปแล้ว แม่ง ทำอะไรลำบาก อุ๊ยมีสองอัน เขาเป็นอะไรของเขาน่ะ ใจแล้ว ตายซะ ทำไมมัน โอ้ มาได้ไงเนี่ย ตายแล้วเหรอ นี่ก็อยู่กับผมอยากโดนส้นตีน เอฟ เอฟ ห้าวจริงๆโดนของจริงขึ้นมา อ้าว คุณผู้ชายคุณผู้ชายอ้อคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง อะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการตัดคลิปไปตอนเราโหดแล้วนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ผ่านไปนานมากผมเพิ่งได้แค่เนี้ย ก็ขอต้องจบเพียงแค่นี้จริงๆก็คือ มันสี่ทุ่มแล้วผมง่วงแล้วทุกคน ก็ กดไลค์คลิปนี้ถึงห้าไลค์แล้วผมจะมีภาคสองให้ทุกคนดูนะครับ จะปิดคลิปเลยดีหรือไม่ปิด อยากจะปิดเอ้ยมีอย่างไอ้พวกนี้มันชอบมากวนผมเวลาผมปั๊มเงินอยู่อะ ก็บ๊ายบายครับแค่นี้ เจอกันคลิปต่อไปครับรักทุกคนนะครับ